ชมรมนักวิจัยเพื่อความสุขชุมชนหรือ มาสเตอร์โพล เปิดเผยผลสำรวจความพึงพอใจแกนนำชุมชนต่อการทำงานของรัฐบาล พบว่าแกนนำชุมชนส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบเก้า สนับสนุนคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.โดยส่วนใหญ่ยังพอใจการทำงานของรัฐบาลในภาพรวมที่คะแนน แปดจุดแปดหนึ่ง คะแนนเต็ม สิบ ส่วน ห้า อันดับแรกในเรื่องความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของรัฐบาล พบว่าอันดับที่หนึ่งก็คือการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและการส่งเสริมให้ประชาชนแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ได้คะแนนสูงสุด อันดับที่สองคือความมุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ อันดับที่สามความคืบหน้างานปฏิรูปประเทศทั้ง สิบเอ็ด ด้าน อันดับที่สี่การจัดระเบียบรถตู้วินมอเตอร์ไซค์ทางเท้าและที่สาธารณะอันดับที่ห้าคือการอนุมัติเงินให้ชาวนาที่ไม่ได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าวปีการผลิต ห้าหกทับห้าเจ็ด จำนวน แปดแสน ราย โดยนี่เป็นการสำรวจจากแกนนำชุมชนรวม หกร้อยยี่สิบหก ชุมชนครับ ชาวอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก